เรื่องย่อเจนจะเป็นดาวสินกรรม EP ที่ 2 ออกอากาศวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 เวลา 22:25 น.ทางช่อง 3 กด 33 และทาง WeTV เจนจะรับบทโดยท้องฟ้าอลิชา เมากลับจากเที่ยวกับรุ่นพี่ นอนหลับฝันว่าจูจุ๊บกับพี่ได ซึ่งรับบทโดย PrigkhingFah Prig แต่เค้กรับบทโดยนิวชัญญภัคและหวายที่รับบทโดยพิมขจรเวคิน มาหาที่ห้องพัก และได้โชว์คลิปภาพเจนจะจูบกับพี่ไดให้ดู จึงทำให้เจนจะอึ้งไปเลย ที่ความฝันเป็นเรื่องจริง เจนจะนัดกับพี่ไดเพื่อไปเคลียร์เรื่องคลิปที่กระจายออกไป พร้อมกับขอโทษที่ได้ล่วงเกินพี่ได แต่ไดกลับบอกว่าไม่มีอะไรอย่างที่เจนจะคิด ทำเอาเจนจะถึงกับเขิน แล้วเจนจะก็ต้องหนักใจเมื่อทางมหาวิทยาลัยให้ดาวและเดือนของทุกคณะไปเก็บตัวที่ทะเล เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีครูเอริก้า รับบทโดยโก้ธีรศักดิ์ กุยช่าย รับบทโดยคริสติน่าป๊อป รุ่นพี่อย่างพี่ได รวมทั้งรอง ซึ่งรับบทโดยหลุยส์ชนะทัศน์ และแชมป์ รับบทโดยตั้งโอณัฐวัฒน์ไปด้วย ที่ทะเลมีเรื่องราววุ่นวายมากมาย ซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามชมในเจนจะเป็นดาวสินกรรม Like A Palette ออกอากาศทุกวันเสาร์ในเวลา 22:25 น.ทางช่อง 3 และสามารถรับชม UNCUT VERSION ได้ทาง WeTV